ครับ สวัสดีครับ พบกับผมอีกเช่นเคยนะครับ กับศรีภูมิสะสมทรัพย์ เรื่องราวของศรีภูมินะครับ เมื่อวานนี้เราแนะนำห้าป้ายไปแล้วนะครับ แต่อย่าลืมนะครับ ข้อที่หก ใครที่มาวัดธรรมศาลานะครับ ต้องทำข้อนี้ให้ได้ไม่งั้นมาไม่ถึงนะครับ ปิดทองรูปเหมือนหลวงพ่อน้อยอินทสโลครับ พร้อมยังครับ พร้อมแล้วไปกันเลย เมื่อวานที่ว่าเราจะให้ไปดูที่เก็บสรีระของหลวงพ่อน้อยนะครับ ก็ท่านก็ประดิษฐานอยู่ที่นี่มาสักห้าสิบกว่าปีแล้วนะครับ เนาะ ตั้งแต่ปีหนึ่งสาม ปีหกห้า ห้าสิบสองปีแล้วนะครับ นี่ เราก็มาตรงนี้ก่อน สวยไหมครับ นี่คือป้ายสถานที่ประดิษฐานสรีระพระครูภาวนากิตติคุณ หรือหลวงพ่อน้อยอินทสโลนะครับ ไปครับ เดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกัน ตอนเช้าเราก็จะมีญาติโยมมาใส่บาตรนะครับ ข้างล่างก็จะเป็นพวกหนุมานนะครับ แบก เดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกันครับเข้ามาก็จะเห็นหลวงพ่อนะครับ เดี๋ยวผมขอกราบหลวงพ่อก่อน เดี๋ยวเราจะพากันเข้าไปดูใกล้ๆนะครับ สถานที่เก็บสรีระหลวงพ่อนะครับ ไปเลยครับ นี่นะครับ ข้างในนั้นเนี่ยก็จะเป็นสถานที่เก็บสรีระของหลวงพ่อนะครับ ข้างในโลงแก้วนะครับ นี่ก็คือรูปเหมือนของท่านนะครับ ถ่ายทำได้แค่นี้นะครับ เข้าไปข้างในไม่ได้ อันนี้ก็จะเป็นอ่างน้ำมนต์ ถังน้ำมนต์นะครับ ที่หลวงพ่อเคยปลุกเสกเอาไว้นะครับ ข้างใน ก็เป็นอย่างนี้ เอามาพรมหัวได้ครับ ถ้าใครจะใช้ก็มาตักนะครับ ผมผมก็ไม่ค่อยกล้าใช้ นี่นะครับ แล้วก็มาดูภายใน สวยไหมครับ ก็จะมีภาพวาดต่างๆนะครับ กราบหลวงพ่ออีกที นี่เรามากราบหลวงพ่อขอพรเสร็จแล้วนะครับ นี่ ก็จะมาดูสถานที่อาบน้ำมนต์นะครับ นี่ครับจารึกรอยฝ่าเท้ากับหลวงพ่อน้อยนะครับ นี่เป็นรูปรอยฝ่าเท้าของหลวงพ่อนะครับ นี่เป็นรถบัสของลูกศิษย์ของหลวงพ่อนะครับ สมัยนั้นนะครับ นี่เราก็จะพามาดูรอยเท้าของหลวงพ่อจริงๆกันเลยนะครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ เดี๋ยวซูมไม่เห็นชัดๆนี่ เห็นกันจะๆไปเลยนะครับ ของแท้นะครับผมนี่ก็เป็นบรรยากาศรอบๆวัดนะครับ อันนี้เราก็พามาดูแล้วนะครับ ที่สถานที่เก็บสรีระของหลวงพ่อน้อยนะครับ กับที่อาบน้ำมนต์และรอยเท้าของหลวงพ่อนะครับ มากราบขอพรแล้วนะครับ โบสถ์สวยงามไหมครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะไปดูเจดีย์พันปีกันนะครับ คลิปต่อไปเราจะไปดูเจดีย์พันปีกันนะครับ ว่าท่านยังคงอยู่เป็นยังไงนะครับ สภาพของเจดีย์ยังเป็นยังไงนะครับ แล้วเดี๋ยวถ้ามีเวลาเราจะเลยขึ้นไปดูพระหลวงพ่อโตกันนะครับ หลวงพ่อเหมราชอ่าครับผม คลิปนี้ก็ประมาณเท่านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน โชคดีมีชัยครับ สวัสดีครับ ชอบกดไลค์ ใช่กดแชร์ ที่แน่ๆอย่าลืมกดติดตาม สวัสดีครับผม พบกันใหม่ Sriphoom Channel ครับ